โอ้โหยเด้อชายบ้านอยู่ไกลสงสารเด้อว่าใจมันเป็นบ้ามักเพิ่นบอกกล้าปากกล้าเอินเพียงได้แต่มองได้แต่จ้องนึกรักในใจแม่นไปใส่มาใส่กะลำตามาจ้อง ลังเถื่อมองบัดยามสบตาอายคือจังมีสุขหลายบัดยามอายยิ้มใส่เขาบ่กินกะได้ทั้งท้องอิ่มเลยโลกนี้เอ่ยคือจังแจ่มสดใสทำงานไปเป็นสุขคิดมา
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับนะครับพอกันช่วงระยะแรงๆนะครับการนำข่าวสิ่งที่บ่อยากได้ยินหรอกครับจังไดก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ นักร้องหมอลำเพลินนะครับอยู่ดังที่สุดนะครับยุคพินสายใจ ได้เสียชีวิตจาก พี่จากน้องจากมห้องไปแล้วนะครับจังไดก็ เพราะว่าได้รับข่าวด่วนมาจะเป็นลูกไส้นั่นละแต่ว่า แม่ยุพินสายใจมันไปแล้วเด้ออาจารย์ว่าสั่น เอาจังไดก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกับลูกๆกับครอบครัวคนนั้นละเนาะญาติๆทุกๆท่านนั่นแหละครับ กาเพิ่นสิ เจ้าพนักกิจอยู่วัดอยู่วัดชัยศรีสว่างมรารามบ้านสะอาดเจริญ
หน้าอุด
ตำบลนาอุดมครับ
ม อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอพุนทองจังหวัดร้อยเอ็ดกับพี่น้องอยากไปร่วม เจ้าพนักกิจเพิ่นก็เรียนเชิญมือ
วันที่แปดสิงหาคมสอง
แปดมื้ออื่นนี่ มื้ออื่น
พันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
อ่ามื้ออื่นนี่เนาะวันที่แปด
วันที่แปด
วันที่แปดมื้ออื่นนี่ตัว
วันที่แปดสิงหาคม
ครับ ครับพี่น้องก็อยากไปร่วมนะครับเจ้าพนักกิจเราก็เรียนเชิญด้วยพี่น้องเด้อ ผลงานเรา ผลงานเพลงที่ดังกับเพลง
โอ้โหยเด้อชายบ้านอยู่ไกลสงสารเด้อว่าใจมันเป็นบ้ามักเพิ่นบอกกล้าปากกล้าเอินเพียงได้แต่มองได้แต่จ้องนึกรักในใจแม่นไปใส่มาใส่กะลำตามาจ้องลังเถื่อมองบัดยามสบตาอายคือจังมีสุขหลายบัดยามอายยิ้มใส่เขาบ่กินกะได้ทั้งท้องอิ่มเลยโลกนี้เอ่ยคือจังแจ่มสดใสทำงานไปเป็นสุข
เสียชีวิตโดยเอ่อโดยโรคประจำตัวเพิ่นนั่นแหละครับก็คือเราเป็นโรคเก้านำแล้วก็โรคอะไรอย่างรุมเร้าเนาะ
กับโรคตับ
ก็ เกี่ยวกับมะเร็งตับนี่ละพี่น้องเนาะก็จังไดก็ ไป ร่วม ส่งเล่าขึ้นสวรรค์ในเด้อพี่น้องอยู่ไกลๆก็ดีครับเชิญเชิญพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านแหละครับไป เจ้าภารกิจของ ยุพินสายใจนะครับนักร้อง ลำเพิ่น นะครับดังสุดฉีดช่วงนั้นนะครับพี่น้องครับกะเฮาก็ไปไว้อะไรเล่าที่พี่น้องมีเวลาเวลาเนาะก็
อายุห้าสิบเก้าปี
อายุละห้าสิบเก้าปี เออห้าสิบเก้าปีเด้อ ห้าสิบเก้าเด้อห้าสิบเก้า <laughs> ครับพี่น้องก็อันนี้ก็เป็นข่าวบ่อยากบ่อยากให้เกิดขึ้นดอก บ่อยากฟังซะแหมแต่ว่ามันหังหลีกบ่ได้ผู้ใดก็ได้ทุกคนก็ ก็ต้องต้องจบ ลงคือเล่านี่ล่ะแต่ว่าสิลงในรูปแบบใดมันก็อีกแบบนึงที่ว่าทุกคนบ่มีความยั่งยืนจนว่าค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินไว้นะครับถึงอายุไข ลงโรยลงมา มือนั่นมันก็ต้องจากโลกนี้ไปคือกันบ่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวข่าวที่ว่า อ่าบ่อยากให้ได้เกิดขึ้นกับผู้ใดผู้หนึ่งนั่นละ แต่ว่ามันหังหลีกบ่ได้ ครับพี่น้องครับก็ฝากไว้สำหรับ พี่น้องปองปายเฮาเด้อ ครับเรียนเชิญครับไป อ่าฌาปนกิจเราแน่ซอยอ่าร่วมงานเราแน่ ครับก็เคยพบปะสังสรรค์ครับเพิ่นอยู่ดอกครับกับเราอยู่อยู่พินสใจก็ได้ กระทั่ง ไปหาอันนั้นแรกก็ แวะไปหาดวงเนตรวาสนาก่อนเมื่อนั้นก็ได้ ก็เป็นหมอลำคู่ขวัญคู่ใจเพิ่นเนาะ ไปเพิ่นก็คุยกันเข้าใจกันเลยรู้ใจความกันเพราะว่าเราก็เลยพาไปหา อ่าอยู่พินสายใจ อยู่บ้านเพิ่นพุ่นละ ไปคุยนู่นห้องบนแล้วก็คุยกับจกกระจวกหัวอัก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 เนี่ยแล้วเราก็ได้ นะครับก็บ่ได้คิดว่าเราสิ อ่าไปไว้บัดนี้เนาะห่างกันบ่กี่เดือน นะครับอันนี้ก็เฮาหลีกบ่ได้พี่น้องครับเพราะว่า คนมันสิได้คิดความตายความ อย่างยืนบ่ได้ดอกว่าเออเขาสิบ่ตายเด้อแต่มันก็เป็นมันก็ มันก็เป็นไปบ่ได้เขาสิตายมื้อนั้นเด้อเขาสิบ่ตายเด้อมันก็หาละคนนี่ <coughs> เฝ้ากันเฝ้าคนป่วยเนี่ย คนพูดดีๆเนี่ย ตายก่อนคนป่วยก็มีได้เห็นหลายเลยครับ อันนี้นะครับฝากไว้สำหรับพี่น้องป้องปายเฮา ก็อย่าลืมก็แล้วกันเนาะฝากบอกอีกทีนึงสำหรับพี่น้องบ้านเฮาก็อย่าลืม นะครับไป ฌาปนกิจของยุพินสายใจ ร่วม งานนำเล่าเด้อมื้ออื่นก็เลยไปส่งเราขึ้นสวรรค์แน่
ค่ะ สุดท้ายนี่เราขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวเพิ่นเนาะ
แม่นครับ ขอขอแสดงความเสียใจครับ ครอบครัว กับญาติญาติเพิ่นนั่นละ
แม่ยุพินสายใจกับทาง
อ่า
เอฟ ซี ของแม่ยุพินเนาะ
เอฟซีแมน
เอฟ ซี เราก็หลายเด้
<coughs> เอากระไรแล้วน้องลองดังเนาะ
เพราะว่าลำเพลินแต่ก่อนเก่าแต่ก่อนก็มีตั้งแต่เล่าแค่นั้นที่ที่ดังที่สุดนะ
อืม ห่วยช่วงระยะไพ่วิทยุพอแล้ว
เป็นเป็น เป็นเจ้าแม่ลำเพลินที่เมื่อก่อนนี่บ่มีผู้ใดที่บ่รู้จักเล่าเนาะ
ห่วย ก็คู่ขวัญเพิ่นก็ยังว่าอยู่พินสายใจก็ดวงในวาสนาได้ดังสุดขีดส่วนนั้นก็ได้ อ้าวกับพี่น้องคือเสียเขาเขาเข้าใจอยู่ดอกฝากไว้สำหรับพี่น้องแฟนเพลงสู้คู่สู้คนนั่นแหละครับถ้ามีเวลาอยู่ใกล้ๆเด้อพอสิมาได้พอสิไปได้ก็ไปร่วมเราอยู่บ้าน บ้านนี้ก่อนวัดชัยศรี
สว่างวนาราม
สว่างวนารามเด้อ
บ้านสะอาดเจริญเด้อค่ะตำ
บ้านสะอาดเจริญ
ตำบลนาอุดม
ตำบลนาอุดม
อำเภอโพนทอง
อำเภอพุนทอง
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับอ่าเนี่ยขอแก้ข่าวไปให้พี่น้องเพราะสิอ่าผู้ใดได้ยินก็บอกข่าวกันต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อโทรศัพท์กับแกบอกกันแน่นะครับกับพ่ออ่าได้เป็นสายบุญไปนำกันนั่นละไปส่งเราขึ้นสวรรค์ฝากไว้สำหรับพี่น้องแฟนเพลงสู้ผู้สู่คนนั่นละครับ
ก็ขอให้ดวงวิญญาณเราไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ
อืม อืมสมพรเด้อสมพรสมพร อ่าสิ่งที่เราเสียเราสร้างมากก็สิคอยซอยสู้ซอยส่งเราอยู่ดอกเอาดวงเงียนกับไปให้สุคติปุระขึ้นสวรรค์สันฟ้าคนเด้อ
ไปเป็นนั่ง
จุพินใส่ใจก็ได้
ไปเป็นนักร้องไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงฟ้าพู้นเนาะ
อืม คุณนะครับเอาบอกสักนิดพี่น้องเนาะเอาไว้สักนิดละอ่าจงอยู่ดีไม่แห้งสุขผู้สุขคนนะครับจะเก็บจะจนจะไข่จะป่วยเด้อผู้ใดก็ได้ร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ